รู้ไหมพี่คะว่าพี่นั้นรักเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ต้องน่ารักอย่างนั้น
อะไรนะ
อย่างกับเจ้าชายที่เคยเห็นในนิ
ขอข้าวขอข้าว ขอข้าว
ทานฉันต้องให้มีอาการหยุดรักไม่ได้ อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินเขียวโฮมกับหนู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิตหนู อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็นไม้บูอาเคโยคาฟันโดนะโมนะโม love you love you อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกพี่มารักกันหนู จะทำให้พี่ได้รู้รักกับหนูจะฟินไม่ไหวหนูไม่มีมนต์พิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ อยากจองแค่เธอรักพี่รักพี่รักพี่หมดใจขอเสกให้รักได้ปะ ฮูฮู คิวคาฟันโดนะโมนะโม love you love you
ยายไม่กินหมูยาย
ฮูฮู
กูถามกี่แผ่นที่เข้าระบบให้
อาเตียนสวิกิหาไม่หนูจะจำให้ลืมโอเมส ไม่จะไหม
อะไรคือเข้าระบบไม่เข้าใจ
มันก็หมดเล่นไหมสับปะรดสับปะรดสลับจับได้ไหมหนูใจดีน่ารักหนูจะเนอ
เข้าระบบก็คือไปโรงพยาบาลแค่นั้นแหละ เหมือนที่ไว้ว่าไงก็ได้ฟาวิมากิน
ไว้งามได้ในปัตตภีเลยนะพี่ว่าไม่จะเป็น
โน เอกชนเท่านั้น
แอปเปิลออกยาพิษที่เธอรู้
พี่กินได้แต่พี่ออนไม่ได้
เอาเหรอ
ว่าเธอ
ไม่จำทุกวันนี้นะใครไปก็ไม่ได้ถ้าไม่ใช่เอกชน
เธอรู้ไหมอ่ะ เจ้าหญิงจัสมิน